สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการ rectify นะครับหม้อแปลง ที่ซื้อมานะครับ จะเป็นค่าจากโรงงานนะครับ แปลงกระแสไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ มาเป็น ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ โวลต์ที่ได้ปัจจุบันนะครับ จะไม่สามารถนำไปใช้กับวงจรอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ คือ ยี่สิบห้า โวลต์ เอ ซี นะครับ ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจึงได้นะครับมาทำการ rectify กันนะครับ เปลี่ยนกระแสไฟ เอ ซี ยี่สิบห้า โวลต์ เป็น ดี ซี ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาลองวัดกระแสไฟดูนะครับ หลังจากได้ทำการ rectify นะครับว่าหม้อแปลงจะจ่ายไฟมาเป็น ยี่สิบห้า โวลต์ ดี ซี หรือจะเป็น เอ ซี นะครับ ตอนนี้นะครับกระแสไฟนะครับขึ้นมาเป็น ดี ซี นะครับ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากไม่ได้ใส่ตัวคีบนะครับ ตอนนี้ก็เป็น ดี ซี สามสิบห้า โวลต์นะครับ ตามวัดดูนะครับ กระแสไฟก็สามารถนำไปใช้กับวงจรอิเล็กทรอนิกส์ได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวมาลองวัดอีกทีนะครับ ก่อนทำการใส่วงจรนะครับ กระแสไฟจะเป็น เอ ซี ยี่สิบห้า โวลต์ตามปกตินะครับ ก่อนและหลังทำการ rectify นะครับ